สุนัขบางสายพันธุ์อาจจะมีพฤติกรรมที่ท้าทายในการฝึกหรือดูแล เนื่องจากมีความดื้อรั้นและก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงครับ วันนี้เราจะไปพบกับ 5 อันดับสุนัขที่ดื้อที่สุดกัน 5. ชิบะ อินุ ชิบะ อินุเป็นสุนัขสายพันธุ์ญี่ปุ่นที่มีลักษณะนิสัยอิสระ พวกมันมีความมั่นใจในตัวเองสูง บ่อยครั้งอาจจะดูเหมือนทำตามใจตัวเองมากกว่าที่ทำตามคำสั่งครับ การฝึกชิบะ อินุอาจท้าทาย เพราะพวกเขานั้นมีธรรมชาติที่ไม่ชอบให้ใครนั้นควบคุม การฝึกต้องใช้ความอดทนครับ และการให้รางวัลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะเชื่อฟังหรือว่าฟังคำสั่ง เคล็ดลับในการฝึก การฝึกชิบะ อินุต้องใช้วิธีการที่สม่ำเสมอ และควรให้รางวัลที่มีค่ามากพอที่จะจูงใจพวกเขานั้นทำตามคำสั่งได้อย่างเต็มใจครับ 4. แจ็ค รัสเซล เทอร์เรีย แจ็ค รัสเซล เทอร์เรียเป็นสุนัขที่มีพลังและก็มีความกระตือรือร้นสูง พวกมันเป็นนักล่าสัตว์เล็กในธรรมชาติ ทำให้มีความซุกซนและก็ไม่ค่อยฟังคำสั่งครับ หากสิ่งแวดล้อมรอบข้างนั้นมีอะไรที่ดึงดูดความสนใจมากกว่า การฝึกแจ็ค รัสเซล เทอร์เรียจำเป็นต้องให้พวกเขานั้นได้ใช้พลังงานอย่างเต็มที่ การปล่อยให้สุนัขนั้นมีอิสระในการออกกำลังกาย ช่วยลดพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ครับ เคล็ดลับในการฝึก ใช้การฝึกที่เข้มงวดและก็สม่ำเสมอ ควบคู่กับการให้รางวัล และให้พวกมันนั้นได้มีโอกาสปล่อยพลังงาน เช่น การพาไปวิ่งหรือว่าเล่นเกมที่ใช้การเคลื่อนไหวเยอะๆครับ 3. บอร์เดอร์ คอลลี่ บอร์เดอร์ คอลลี่ เป็นสุนัขที่มีความฉลาดสูง และก็มีพลังงานเหลือล้น พวกมันนั้นมีแนวโน้มที่จะดื้อถ้ารู้สึกเบื่อหรือว่าไม่ได้รับการกระตุ้นทางจิตใจครับ การฝึกบอร์เดอร์ คอลลี่ต้องใช้ทางการออกกำลังกาย การฝึกความคิดเชิงกลยุทธ์ เนื่องจากพวกมันนั้นเป็นสุนัขที่ชอบการทำงาน การให้สุนัขได้ทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหา หรือการเลี้ยงแกะจะช่วยลดความดื้อได้ เคล็ดลับการฝึกก็คือ ใช้เกมการแก้ปัญหาหรือว่ากิจกรรมที่ท้าทายทางปัญญาในการฝึก เพื่อให้บอร์เดอร์ คอลลี่นั้นได้ใช้พลังงานทางจิตใจและก็ร่างกายนั่นเอง 2. บูลด็อก บูลด็อกมีลักษณะตัวที่หนักแน่นและก็พลังงานต่ำครับ พวกเขานั้นมักจะดื้อรั้นและเชื่องช้าในการตอบสนองต่อคำสั่ง เนื่องจากธรรมชาติของบูลด็อกมีความสบายใจในสิ่งที่พวกเขานั้นคุ้นเคย ทำให้พวกมันนั้นไม่ค่อยสนใจต่อสิ่งแปลกใหม่ครับ หรือว่าคำสั่งใหม่ๆ ผู้เลี้ยงบูลด็อกต้องมีความอดทนและก็ค่อยๆฝึกพวกเขาด้วยความอ่อนโยน และการเสริมแรงทางบวก เคล็ดลับการฝึกก็คือ สร้างความมั่นใจให้กับบูลด็อก โดยให้พวกมันได้ทำกิจกรรมที่ไม่หนักมาก และให้รางวัลเมื่อพวกมันนั้นทำตามคำสั่งครับ 1. บีเกิ้ล บีเกิ้ลเป็นสุนัขสายพันธุ์ล่าสัตว์ขนาดกลางที่มีความตื่นตัวสูง โดยประสาทรับกลิ่นที่ยอดเยี่ยม พวกมันชอบสำรวจและก็วิ่งตามกลิ่นต่างๆ ทำให้บางครั้งนั้นไม่ค่อยสนใจเจ้าของครับ หรือว่าคำสั่งของผู้เลี้ยง เนื่องจากจมูกของพวกมันนั้นทำงานได้ดีกว่า คุณจึงอาจจะเห็นบีเกิลเดินหรือว่าวิ่งตามกลิ่นมากกว่าจะกลับมาเมื่อเรียกครับ การฝึกฝนบีเกิลจำเป็นต้องใช้การให้รางวัลที่ดึงดูดใจ และควรใช้เวลาฝึกอย่างต่อเนื่อง เพื่อดึงความสนใจให้มาอยู่ที่ผู้ฝึกมากกว่าสิ่งแวดล้อมรอบตัว เคล็ดลับการฝึกก็คือ ใช้เทคนิคการฝึกแบบเชิงบวก เช่นการให้ขนมหรือคำชมเมื่อสุนัขนั้นทำตามคำสั่งได้สำเร็จ และสร้างกิจกรรมที่ช่วยใช้พลังงานของพวกมัน สุนัขแต่ละสายพันธุ์นั้นมีบุคลิกและก็ลักษณะนิสัยเฉพาะตัว การฝึกสุนัขที่ดื้อรั้นอาจจะใช้เวลานานครับ และต้องใช้ความอดทน การทำความเข้าใจธรรมชาติของสายพันธุ์นั้นๆ รวมถึงการใช้เทคนิคการฝึกที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณนั้นสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และทำให้พวกเขานั้นเชื่อฟังมากขึ้นครับ แต่ถ้าใครชอบคลิปนี้และคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ